อ๋อจำได้แล้ว มันเดินได้ไว้เรือน่ะ
เรือเดินได้ไม่สร้างอะไรเพิ่มหน่อยเหรอ
ได้ อันนี้
นี่ <laughs> ที่นั่งดีกว่าเดิมนี่ไง
เนี่ย
เออไอ้นี่มัน
เอามาดูอีกไปเลย
นี่มันเรือตาเหี่ยวนี่หว่า เลย ไหนไหนแล้วบอลลูนนะบอลลูนอยู่ไหน
นี่ไงข้างหลังอ่ะ
ไหนวะมันล่องหนเหรอ
<laughs>
เอาเลยเอาเลยกดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปดิเออว่าไม่ได้กดได้ว่ะ
เออ
เออ เลี้ยวดิเลี้ยวเอ้ย
เอออะไรเนี่ย
เออมันจะไปถึงไหมกล้อง
น่ะยิงดิ
นั่นนั่นนั่น
เออ
<laughs>
เออแล้วทำยังไงให้มันไปข้างหน้าวะเนี่ย
เออ
มันได้มันจำได้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้มีที่บังคับอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่ใช่มันมันไม่ต้องใช้ที่บังคับมันแค่นี้แหละ
แล้วเรือไหนวะน่ะเรืออะไรวะเนี่ย
กดเริ่มเลยต้องกดเริ่มเลย
กดทำไม ไหนเอ้ย
เอ้าทำไมไม่เดินวะ
นี่ไง
อะไรวะ ไอ้เหี้ยเขียวได้ไงวะ
เอ้ย
<laughs>
จะบิดบู
อะไรก็กูตาย
เรือนไม่สมดุลเปล่ากล้อง
มันต้องอ๋อ
มันต้องมีอยู่ไปกับพื้นน่ะ
ไม่ใช่
เรือก็มันลอยน้ำอ่ะ
อ๋อต้องลบข้างล่างต้องลบไม้จำได้แล้ว
แล้วไงต่อ เอ้า
นี่ไง
แป๊บหนึ่งกล้อง เออ
มันกรอบปะเนี่ยไม่ใช่มันร่วงนะไอ้สัตว์
เกาะเกาะอะไรเกาะ ไปเลย
อ๋อ
เออ
<laughs>
เออ
เออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กล้องรอดคนเดียวนะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
นี่ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยท่อผิดพลาด
แล้วก็ขอรีวิวกัน
ก็ได้แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันต้องเดินได้
มันต้องเดินได้
อืม
คือเราต้องเดินได้วะ ล้อเอาจากไหนกล้องไม่มีล้อ
รอ
เฮ้ยที่นั่งกู
สร้างร้อนหน้ากับมันนึง
แล้วที่เชียเนี่ย
ผมอะไรนะ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเลยไหนขับได้กล้อง
หาไม่ได้
เอาเฮ้ย
เหี้ย เสาเสา
เฮ้ย ไม่
อะไรอะไรดึงกันอะเชือกนะไอ้โห
ต้องรอต้องรอนึง
ใครทำไว้วะเนี่ยอ่า
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
แล้วมึงจะติดเชือกทำไมล่ะไอ้สัตว์
ก็นึกว่าจะติด
ใครติดวะ ไอ้กล้องติดเหรอ
โอ้ยเรือที่กูสาสร้าง
ไปเลย เออเออ
กูเห็นไม่ลอยอ่ะ
นี่ไงล่ะนี่
ปิดไอ้นี่นะ ปิด
นี่คืออะไรเนี่ยเอ้ย
นี่ โอ้ย
เรือไฮเทคมากดูแล้วน่าจะไปถึงจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ย
ได้ไปทีละชิ้น เฮ้ยยิงแคนนอนได้นี่ว่ะ
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ดูแล้วเราน่าจะไปถึงอย่างปลอดภัย
เจอละ เจอเรือบินได้ละวันหนึ่ง
แล้วมันไม่พังเลยนะไอ้สัตว์
เรือไฮเทคไง
เรือคนรวย
มึงไม่รู้เหรอเราใช้อะไรสร้างอ่ะ
ยามาเลยเจเดอรี่ไปไหนสัตว์เอายามันถึกจัง
<laughs> ยางตีบวกแม็กหรือเปล่าหรือเราอาจจะไปถึงเส้นชัยโดยไม่ต้องใช้เรือบินก้อง
ยังไง
เออว่ะ
กลับมาตั้งแล้วก้อง
เรือไม่บิน ไปดิกล้องเจ็ตสกีพุ่งเลย
เอ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่เด็กก็กำลังจะตายถ้าเกิดเรือคว่ำไปทางซ้าย
อ่า อ่า
เออกูจะตายก่อน
โอ้ยมันทำตัวจิ๋วได้ไงวะ
กินแคนดี้
แอนดี้เองตึง
เต่ากูยังตามมาอยู่
เอ้าเอ้าทำไมกูตกคนแรกอะเฮ้ย
<laughs>
โอ้ my god เอ้ากูกูไม่ตาย
เอาไว้
แล้วใครมันมาอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
ได้ไงเนี่ย
เหี้ยตาย
อ๋อ
<laughs> เออ
อะไรวะเนี่ย